เอาละครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Stardew Valley part ที่ 6 แล้วป่ะ น่าจะ 6 แล้วแหละ ไปเช็คสภาพอากาศกันก่อน อ่าฮะ ไม่มีฝนตกให้กูบ้างเลย วันนี้ดวงจะดีสักนิดนึงนะฮะ โอเค ก็ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ย เราไปเก็บแซลมอนเบอร์รี่มาใช่ไหม ทีเนี้ยผมก็เลยไป search มานะฮะ มันจะมีวันที่ 15 ถึง 17 นะครับ ซึ่งเราจะเก็บได้ฟรีตาม map เลยนะ มันจะอยู่รอบ map เลย ก็อาจจะมีโอกาสได้เยอะมาก ผมก็ว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยจะไปวิ่งเก็บเลย เพื่อแบบว่าผ่อนคลายจากการขุดเหมืองแล้วก็ <laughs> การทำฟาร์มการตกปลาอะไรพวกนี้ด้วยนะ มันก็จะได้ตุน energy ไปด้วยแหละ เพราะว่าผมไม่มี energy เหลือแล้ว เอ้ย เอาน้ำให้ก่อน นี่ แล้วก็เอานี่ไปด้วย เพราะว่า เราจะไปให้ของขวัญเพนนีกับลุงด้วยนะครับ เดินเล่น เดิน ชนกำแพงไป เฮ้ย ต้นนี้โตแล้ว คือถั่วเขียว ต้นถั่วเขียวใหญ่ขนาดนี้เร็ววะ เฮ้ย <laughs> โอเค ใหญ่ก็ใหญ่ รถต่อ เดี๋ยวไปอ่านจดหมายด้วย ถึงเพื่อนบ้าน อ๋อ พี่แอร์ส่งมานะ ฉันหวังว่านายจะรู้สึกคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้แล้วนะ ฉันเขียนจดหมายมาเนี่ยก็เพื่อให้นายรู้ว่าที่ร้านของฉันเนี่ยมีขายปุ๋ยแล้วนะ โอ้ คือมึงขายของกูอีกแล้ว โอ้ ทำไมนายไม่ลองแวะมาดูที่ร้านบ้างล่ะ เผื่อว่านายอาจจะแบบได้กลับไปสักโหลนึง หรือว่าอาจจะแบบเป็นกล่องเลยก็ได้นะ <laughs> โอเค ผมทำปุ๋ยเองได้ครับท่าน ท่านไม่ต้องช่วยผมนะ โอเค เราได้ green bean มาแล้ว ทีนี้ bundle ของเรา เอ้ย bundle ครบแล้วนี่หว่า ถ้างั้นเอาไปด้วยเลย เฮ้ย ก็เยอะอยู่เนี่ย ผมว่าเราไล่เก็บบานทั้งแบบแน่เลยครับทีนี้ จะไปไม่ทันนะเนี่ย หาเพนนี อย่าบอกนะว่าวันนี้คือเราจะทำได้แค่แบบ เนี่ย วิ่งไล่เก็บพวกเนี้ย โอ้โห energy energy <laughs> ที่ไหนมีของฟรี ที่นั่นมีผม ไป เอ้ย อ๋อ นี่ไง เอ้ย มี sale hat นี่ว่า จดหมายที่มันส่งมา ไอ้ดูสิ หมวกโบ แล้วก็หมวก เอ้ย มันหลอกขายกูไปเนี่ย ก็คงจะเป็นพวกแฟชั่นสะสมอะนะ Watermelon Band โอเค ผมยังไม่สนใจฮะ เพราะว่าตังค์ผมไม่ถึงนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะ คือตัวอะไรวะ แมวเหรอ แมวมายืนขายของเนี่ยนะ What แต่ว่าคงไม่แปลกเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันก็มีทั้งคนแคะมีทั้ง อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ทำไมมันแบบว่าหล่นมาแล้วถึงแบบ เข้าตัวเราเลยไม่ได้อะทำไมมันต้องแบบกระเด็นไปก่อนอะไม่เข้าใจ มันถือเป็นแบบว่าทรัพย์สินของใครเนี่ย บ้านหลังนี้ใครนะลีอาปะ เออ มันถือเป็นทรัพย์สินของลีอาปะวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เห็นเราก็ไม่ผิดมั้ง เฮ้ยไอเด็กน้อยเดินกลับมาอ้าวนี่ไงเพนนี ทำฟอร์มคุยกับเด็กน้อยกันทำฟอร์มคุยกับเด็กน้อย <laughs> แล้วค่อยคุยกับเพนนีเอาเฮ้ยจะคุยกับเพนนี อ๋อฉันไปติวมาน่ะนะเอาอันนี้ไปด้วย หลบไปหลบไป เอา
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด มันทำอย่างเงี้ย ของทองเลยนะ ไม่เพนนีเออโอ้ โอ้โหแล้วมัน ไอ้แจ๊ดอะ <laughs> ไอ้เด็กน้อยเด็กนี่มัน ไอ้แจ๊ดมันเอาของทองไปแล้ว <laughs> โอ เคไม่เป็นไร ถือว่าเราโง่เองนะที่ใจร้อนเนี่ย ไงอเล็ก ที่ทะเลที่มันก็เป็นที่ที่แบบชิลดีนะฉันก็จะชอบไปอยู่แถวนั้นบ่อยๆนะนายควรจะใช้เวลา อยู่ใต้แสงอาทิตย์บ้างนะไม่งั้นนายก็จะแบบตัวขาวซีดนะ มันขี้เบ่งอย่างวะ เพราะฉันหวังว่ามันจะมีผู้หญิง เยอะกว่านี้นะในเมืองนี้ เข้าใจที่ฉันหมายถึงใช่ไหมมึงก็ย้ายเมืองสิไอ้หนุ่ม มีหมาด้วยเรายืนดูหมา มันขี้เบ่งอะผมไม่ชอบคุยขยะโชว์แม่ง นี่แน่คุยขยะโชว์ <laughs> เหลือแมปข้างบน มานีมีหม้อรอแป๊บนึง นี่ต้องการ cauliflower เหรอโอ้ย500เลยรับเลยครับรับเลยรับด่วนๆชิดึบชิดึบ จอร์จจะเพิ่งนอนนะจอร์จ เอ้ยนี่ไงจอร์จดูทีวีอยู่ ใช่จอร์จปะวะ quest เช็คก่อน โอเค ว่าไงซิก นี่เป็น cauliflower ใช่ไหมที่ฉันถามหาน่ะโอ้ขอบคุณมากนะโอเค525 easy money ลุงมันนอนกี่โมงวะเนี่ย แต่เต็นท์ลุงมันเข้าได้ตลอดใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่มีประตูอะ เราเข้าไปปลุกลุงเหรอ <laughs> เราจะได้รีบไปที่ Community Center ด้วย จริงๆเราน่าจะเอาอันติดดาวให้จอร์จไปนะเพราะว่าแบบ มันจะได้คูณความสัมพันธ์นะครับแต่ว่ามันไม่ทันแล้วอะว่าเรากลัวบ้านเขาปิดนะ โหดูดิกระเด็นอะไรตะไกลขนาดนั้นวะ ไอ้โหมากับความมืด ว่าไง ห้อง plenty เหรอ มันคือห้องอะไรวะแต่น่าจะเป็นห้องนี้แหละเพราะว่าข้างล่างเราไอ้นี่ไปละ นี่ นี่ด้วยแล้วก็เอาไปเลย ได้ปุ๋ยเร่งโตครับมันจะการันตีว่ามันจะโตเร็วขึ้น 10% นะ ก็มีประโยชน์ดีนะ อ่ะ ปลดล็อกห้องใหม่เหรอ เฮ้ยปลดล็อกห้องตีเหล็กว่ะ ขี้เกียจเดินนะเพราะฉะนั้นเราจะดูจากตรงนี้เลยอ๋อถ้าเสร็จทุกอันมันจะปลดล็อกรถอ๋อนี่ไงที่ปลดล็อกรถรางนะครับโอเคโอเค ไอ้นี่แร่อย่างละอัน โอ้แพงอยู่นะ อันนี้ เรามีแล้วนี่เรามีแล้วนี่เราก็มีแล้วไฟคอร์สเหรอ นี่เราน่าจะต้องไปถึงชั้นลาวาก่อนนะโอเคแล้วก็อันนี้ ให้เอาปีก10อันหรือสลาม99อัน หรือ solar essence กับ void essence เอาแต่เอาแค่2อันนี่หว่าโอเคงั้นถ้าเราได้2อันนี้มาก็มาแปะอย่างละอันเราอาจจะเน้นอันนี้ก่อนนะครับเพื่อรถรางนะเพราะว่ารถรางมันไปโผล่ที่ไอ้ ป้ายรถเมล์ด้วยนะครับที่อยู่ข้างบ้านเราอ่ะมันจะได้แบบสะดวกหน่อย แล้วก็มันไปโผล่ร้านชิ้นด้วยนี่หว่าเออ ลุงอยู่เปล่า เฮ้ยลุงไม่นอนเหรอโอ้ดึกกันเนี่ยลุง เก๊หัวใจยัง2ดวงอยู่ เอ๊ะ <laughs> แกล้งลุงแกล้งลุง <laughs> ไม่ใช่ลุงแม่งคงแบบอะไรของมึงวะฮะอยู่ๆปิดไฟเฉยเอ๊ะไม่น่ามีแล้วโห92อัน โอ้เยอะนะเนี่ย ถ้าตีจริงก็ 2,500 energy เลยนะ เดี๋ยวเอาเปิดไฟคืนให้ลุงด้วยไอ้นี่ไงโหเวรกรรมมันตามทันจริงดีนะว่ากลับตัวกลับใจ เกือบมองไม่เห็นต้นนี้แล้ว โอ้โหฉากนี้ได้เยอะมาก อาจจะเป็นอานิสงส์จากการกลับตัวกลับใจของเรานะฮะ โอ้ได้เป็น100ลูกแล้วแจ่มแจ่มผมว่าจะไปผสมไอของป่าขายทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเราปลูกเพิ่มอีก20ต้นนะเดี๋ยวมันก็ได้คืนมาอีกนะ ปลูกไอเอาผสมพวกนี้ขายไปเลยดีกว่า อู้50อัน50อันก็พันกว่ามั้งเนี่ยไป เอ๊ะโอเคครับ จบไปอีก1วันโอ้ได้ 1,700 ว่ะไง กลับมาร่ำรวยอีกแล้วร่ำซ้ำจริงเรา ว้าวเงิน โอเค เฮ้ยพรุ่งนี้ฝนตกว่ะพรุ่งนี้ฝนตกโอ้แจมแจม งั้นพรุ่งนี้เราไปลงเหมืองทั้งวันเลยไหม เออแจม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 วันนี้โชคก็จะดีนิดหน่อยนะครับ โอ้โหรีบหนีกูเลยนะ รู้ว่ากูจะมาแกล้งทุกเช้าใช่ไหมเนี่ย เหี้ยดันดัน เริ่มรดน้ำกันเลยครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ เสร็จแล้วโอ้โห Energy เรามีใช้แล้วนะแต่ว่าแบบดูเวลาดิ <laughs> แบบเวลาที่แบบเอาจัดอะเท่าไหร่วะเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้าอะ โอ้โหเวลาในเกมหายไป3 ชั่วโมงเราไปลองดูในเมืองต่อครับวันนี้เราอาจจะวิ่งเก็บอีกสักวันหนึ่งเลยนะเพราะว่าแบบว่ามันมีประโยชน์จริงอะแบบ energy เราเหลือเลยอะ แล้วก็วันนี้ผมคิดว่า ถ้าเราไล่เก็บพวกนี้หมดแล้วเนี่ยจะ ไปตัดไม้ให้หมดเลยนะครับให้แบบว่าหมดเวลาของวันอะเพราะว่า energy เรามันเหลือๆอยู่แล้วที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะสร้างเล้าไก่แล้วนะใจมันอยากได้แล้วอะแต่ก็ไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่จะได้ผลผลิตเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันบอกว่า8วันใช่ไหมปลูกอะทีนี้เราปลูกวันที่13ก็ไม่รู้ว่ามันนับวันที่ปลูกเป็นวันที่1ไหมนะครับถ้ามันไม่นับก็คงจะเป็นวันที่22นะกว่าจะได้เงินแต่ถ้านับเนี่ยก็คงเป็นวันที่21นะครับเวลาที่เหลือเราจะได้รีบลงเหมืองนะครับเพราะว่าผมกลัวไม่ทันอ่ะคือตอนนี้หัวใจกับเพนนีมีแค่2ดวงเองอ่ะผมกลัวไม่ทันวันที่24อ่ะดิไอเทศกาลเต้นรำอ่ะแล้วไม่รู้ด้วยว่าเพนนีจะเต้นกับใครนะแย่จะมัดเลยอ่ะเราแอบไปเตะตัดขามันก่อนได้ไหมไอ คนที่เพนนีจะเต้นด้วยอ่ะเพราะว่าเห็นใน วิกิบอกนะครับว่า ก็สาวๆพวกนี้ก็จะเต้นกับชายหนุ่มที่โสดเหมือนกันนะครับ แม่งแย่ว่ะเชี่ยกูก็โสดทำไมกูไม่ได้เต้นด้วยวะกูต้องทำหัวใจทำไมเนี่ย แต่ก็นั่นแหละเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไงผมก็มาทีหลังใช่ไหมล่ะแต่ว่า มาทีหลังมันก็ดังกว่าได้ ใช่ <laughs> คือง่ายๆคือใจบอกจะเอาก็คือจะเอาอะแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้เพนนีเขาจะอยู่ไหนวะเนี่ย ว่าแต่เราจะตัดต้นไม้ทันจริงเหรอวะ แค่วิ่งเก็บเบอร์รี่อย่างเดียวก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยบ่าย 3แล้วนะ โอ้ปวดหมอง เฮ้ยเพนนีไม่อยู่กูวิ่งฟรี เพนนีไม่อยู่อันนี้ไงอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวคุยกับเด็กๆก่อนคุยกับเด็กๆก่อน โอเคตามมารยาทตามมารยาท จุดใส่กูอีก3ดาวยังยังเหรอ3ดาวยัง ยัง ให้แต่ของขวัญเราให้ครบแล้วนี่ แย่ชะมัดเลยวะถ้าเราได้ emerald สัก2ก้อนอาจจะทันว่าให้ของขวัญอาทิตย์หน้าไง เพราะว่าวันเกิดเพนนีไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ลุง อ่ะลุงคุยแค่นี้เหรอลุงหัวใจเด้งยังเอายัง ทำไมลุงไม่ไว้ใจผมขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ 152 อันว่ะแบกไปกินได้ตลอดไปเลยเนี่ย <laughs> โอเคเรา6 โมงใช่ไหมน่าจะตัดต้นไม้ได้อยู่สัก200 อันได้ไหมแต่เราลืมคิดไปด้วยว่า เราควรจะไปนี่นะ อัพขวานอะให้มันเป็นทองแดงก่อนนะครับอุ้ยโอ้โหเกือบมองไม่เห็น Artifact โอเค เพราะว่าถ้าขวานเนี่ยมันเป็นขั้นทองแดงปุ๊บอะเราก็จะสามารถแบบว่าตัดไม้ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะเอาไปพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปขุดเหมืองเนาะ พรุ่งนี้ฝนตก ขายของหน่อย ขายของ ขายนี่ทิ้งไปด้วย ไป เริ่มตัดกันเลย เดี๋ยวเอานอนก่อน เอ้ย โอเค ได้ฐาน พลังงานหมดพอดี โอเค เราก็น่าจะได้ประมาณสัก200แล้วเนาะ เพราะว่าเรามีตีตีทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ไปเก็บ หมดยัง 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 ก็เดี๋ยวไว้ค่อยหาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราทำพออยู่ได้ไปก่อน โอเค แล้วเราก็มีขนมกินแล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเอาไว้นี่ก่อน เนาะ แล้วค่อยว่ากัน พอเบอร์รี่เราหมดอ่ะ ค่อยว่ากันตอนนั้นดีกว่า ไป นอนเลย จะได้เริ่มวันใหม่ใช่ไหม นี่แน่ เอา เอ้ย เอ้ย โอ้ เกือบเข้าไม่ได้ <laughs> โอ้โห วันนี้ได้ 80 บาท เริ่มเช้าวันใหม่ วันนี้ฝนตกครับ เจ แจม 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 พรุ่งนี้ตกได้ไหม ตกอีกวันได้ไหม เอ้ย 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 ตก2วันติด โอ้โห แจม อย่างนี้เรารีบลงไปหาเอเมรัลให้แพนดีเลย เฮ้ย วันนี้ โอ้โห วันนี้ดีด้วย วันนี้ดี วันนี้ดวงดีครับ โอ้โห ได้แน่ๆ เอเมรัลอะ ผมแบบว่ามีความรู้สึกแล้วนะวันเนี้ย เฮ้ย อันนี้เก็บได้แล้ว โอเค เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเพิ่มตรงนี้นะ เฮ้ย ของติดดาวเหรอ เฮ้ย เราไม่มีไอ้นี่เลย ชิบหายแล้ว <laughs> เราจะต้องไปซื้อนะ ซื้อมาปลูกเพิ่มอ่ะ แต่ว่า โอ้โห การจะได้ดาวทองนี่มันต้องปลูกกี่ต้นวะเนี่ย เฮ้ย นี่วันที่18แล้ว ไอ้นี่ยังมีอยู่อีกเหรอ ไม่เอาแล้วนะ ไม่อยากเสียเวลาแล้ววันเนี้ย เรา จะต้องรีบไปลงเหมืองครับ เนี่ยมันยังมีอีกอ่ะ โอ้ผม เอาเป็นว่าผมจะเอาเฉพาะต้นที่เดินผ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเสียเวลาแล้วอะ เราได้โอกาสดีๆแท้ๆ เพราะว่าคือฝนตกอ่ะ มันก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราได้แบบดวงดีแบบดีแจ่มๆเลยอะ เพราะว่า ไอ้รูปดาวนั้นมันคือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ดาวที่ดีที่สุดของเกมนี้นะครับ ไป ลุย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 ยาวๆวันนี้ 20 ชั้นเป็นไปได้ป่าวะ เอมิเล่ามันอยู่ชั้นอะไรวะ อยากรู้จริงๆ โอ้เจอทางลงพอดีเลย ตรงนี้มีแลกเงินไหม แย่ชะมัด โอเค เฮ้ย โอ้โห ไม่แย่แล้วแหละแบบเนี้ย <laughs> โอ้เจอทางลงด้วย โอเค เฮ้ย เรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนดาบมาใช้เลยนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ใช้ให้คุ้ม โอ้ไอตัวพวกนี้เต็มเลย เออ เออเฮ้ย เฮ้ยได้ scroll นี่ว่ะ scroll คนแคระอีกแล้วแต่ว่าไม่ใช่อันเดิมด้วย เฮ้ย เราได้1มาแล้วเนี่ย2กับ4อ๋อเรายังไม่ได้อันที่3โอเค เออเออเออไปเด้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 โอ้ย อ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ย slow อ๋อ เออ เออ อัดล่องขออัดล่องเลยอัดล่องเข้าไปอัดล่องเข้าไปอัดเข้าไปโอ้ยกูโดนตีด้วย I'm coming I'm coming boy โอเคหมดลองไปให้ถึงสัก15นะครับแต่ว่า ผมไม่รู้เลยว่า emerald มันจะได้จากชั้นไหนบ้างอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเค โอ้ยชั้นนี้มอนอย่างเยอะ วันนี้เจอแต่ชั้นที่มอนเยอะๆเนาะ แจมแจม เราก็จะได้แบบมีสิทธิ์ได้ของ drop จากมอนด้วยนะครับแล้วก็แบบว่าเวล up เวลเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเวลต่อสู้อะ คือเวล up มันก็จะแบบได้เลือดเพิ่มเวลละ5ไงมันก็ดีตรงนั้นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราต้องสู้นานๆเงี้ยมันอาจจะไปไม่ถึง15ชั้นนะครับ เฮ้ยไม่เจอบันไดเลยอ่ะ ไอ้ดวงดีจริงมะเนี่ยเนี้ยฮะเริ่มมีคำถามแล้วนะ <laughs> โอ้โหบันไดมันหายากจังวะ เริ่มไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย เฮ้ยนี่ไงโอเคชั้น50ได้อะไรอะ Tundra Boot โอ้บวก Defense 2โอเคอันนี้ดีกว่า อ่ะ เอากล่องไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยดีเปล่า emerald ใช่เปล่า โธ่ <laughs> โอ้อุตส่าห์มีความหวังอะ แย่ว่ะเสียใจแอบเสียใจ นี่อะไรอะ เอ้า เฮ้ยได้ถ่านโอเค เฮ้ยทำไมตัวนี้มันไปติดอยู่ในนั้นวะ อ่ะเดี๋ยวช่วยมาเดี๋ยวช่วยนะ อย่าดื้อนะเดี๋ยวช่วยเอง <laughs> 53แล้ว เออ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 โอเคทางลงอีกอันหนึ่ง ทางลงเยอะจังวะ <laughs> พอตอนจะหาไม่มี นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ หวด เย้ติดกีบไปดิ อืออืออืออาอืออาอืออา ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผีด้วยเฮ้ย <laughs> มีผีด้วย เออออกไปนะ ให้ออกไปนะ เออเก็บของ <laughs> แล้วผีเมื่อไหร่มันจะแตกปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าผีมันตายแล้วก็เลยฆ่ามันไม่ได้ เอามาอยากมาก็มาเฮ้ยมันถึกเกินมันถึกเกินละ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มันได้แร่ทองด้วยนี่หว่าเมื่อกี้ได้ solar essence ด้วยโอเค อ๋อถ้าเราชี้ไปที่ของเนี่ยแล้วมันใส่ bundle ได้มันจะกระพริบใช่ไหม อ๋ออย่างนี้แจ่ม เดินดูก่อนเลยเผื่อเจอบันไดฮะ <laughs> ผมโคตรหวังอะโอเคไม่เป็นไรงั้น เที่ยงไอ้มันเที่ยงคืนแล้วอะเราเอาไอ้นี่ให้หมดแล้วกันในตัวดำเนี่ย โอ้ตัวดำก็เยอะว่ะ ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยไปเถอะ อย่าโลภเลย <laughs> โอ้ยอย่าสโลว์ดิ น่าผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ ไม่ได้แย่นะวันนี้ เราได้ของมาเยอะอยู่นะ กลับบ้านก่อนดีกว่าจังหวะนี่เฮ้ยตี 1แล้วเชี่ย เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย กูถามตัวเองว่าจะทันไหมแล้วกูก็มานั่งขุด artifact อีกด้วยนะค่อยมาเก็บแล้วกันหนังสือเล่มนั้นนะ เราต้ม อันนี้ทิ้งไว้ไหมหลอมไปเลย แล้วก็ของเอาบูทไป เอาอันนี้ไปด้วย artifact ไปรวมไว้ก่อน นอนนอนนอน โอ้โหเวลฟาร์ม up ครับ โอเคใช้ water can ได้ดีขึ้นใช้เสียมใช้จอบสิได้ดีขึ้นแล้วก็ สร้าง บ้านผึ้งเหรอน่าจะผลิตน้ำผึ้งนะครับนี้แล้วก็เราทำนี่ไงปุ๋ยเร่งโตได้แล้วก็ทำ มื้ออาหารกลางวันของชาวนาโอเค ไอเวลขุดเหมืองก็ up อันนี้คืออะไรอ่ะ เราน่าจะเล่นแร่แปรธาตุได้นะครับโอเคแล้วก็ glowstone ring เหรอ เดี๋ยวค่อยไปดู part หน้าแล้วกันเนาะ ดูนี้ก่อน175โอเคแพงแพง โอเค ก็ part นี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวว่ามันจะนานเกินไปเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้หรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่กดก็กดด้วยนะถ้าใครกดแล้วก็ไปชวนคนอื่นมากดด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับหา emerald ยังไม่เจอนะแต่ว่าไว้ต่อ part หน้าได้เดี๋ยวเราจะต้องหามาให้ได้แหละเพราะว่าเราอยากได้หัวใจ4ดวงนะ ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย